ครับเพื่อนๆสวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูสมเด็จเบญจพาสนะอันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับ ดูตัวตัดนะ ยาบๆแบบนี้นะครับ ค่อนข้างหนานะครับองค์นี้ โอเคเพื่อนๆสำหรับเบญจพาสรุ่นนี้มีกิ่งนะครับบรรจุกิ่งเขย่าจะดังนะ เดี๋ยวเราก็มาดูเนื้อหามวลสารนะครับสำหรับ สมเด็จเบญจพาสรุ่นที่2นะครับ หรือเขาจะเรียกอีกชื่อว่ารุ่นสร้างโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ เนื้อจะออกเหลืองนะ เห็นไหมโอ้โหเป็นไง ค่อนข้างเนื้อสวยนะองค์นี้ ออกเหลืองขาวนะครับ สวยงามนะ ดูโดยรวมก็ธรรมชาติดีนะครับการลามการอะไรพวกเนี้ย พวกคราบแป้งคราบอะไรก็ยังอยู่นะครับเดิมๆนะองค์นี้ ดูรอยตัดนะครับเห็นไหม ตัดหยาบๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีคำว่ารุ่นพิเศษนะรุ่นนี้ วัดเบญจพาสนะครับ อันนี้ก็เป็นยันนะ หลวงพ่อทองใบนะครับวัดเบญจพาสนะกาญจนบุรีนะครับเห็นไหมคราบแป้งคราบอะไรเนี่ย เนื้อในจะเป็นสีเหลืองนะครับด้านนอกจะเป็นพวกแป้งพวกอะไรพวกนี้นะครับ เป็นมวลสารนั่นเองนะครับเนื้อในจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะ ค่อนข้างเหลืองนวลนะครับองค์นี้ ก็ดูสวยงามนะครับสำหรับสมเด็จเบญจพาสองค์นี้นะ ก็พิมพ์คล้ายๆวัดเกตนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นของวัดเบญจพาสนะเขาจะบันทึกด้านหลังว่าวัดเบญจพาสนะเพื่อนๆตรงนี้ วัดเบญจพาสรุ่นพิเศษนะครับ รุ่นแรกก็จะเขียนประมาณนี้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ก็จะมีความแตกต่างทางด้านพิมพ์พระแล้วก็เนื้อหามวลสารอยู่เล็กน้อยนะเพื่อนๆก็สามารถกลับไปชมรุ่นแรกได้นะผมก็ได้ทำไว้แล้วนะครับสำหรับสมเด็จเบญจพาสรุ่นแรกนะอันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับ เขย่านะมีกิ่งนะรุ่นนี้ สำหรับที่องค์แรกที่ผมทำก็จะเป็นไม่บรรจุกิ่งนะครับรุ่นแรกเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ว่ามีทั้งบรรจุกิ่งและไม่บรรจุกิ่งนะครับองค์นี้ไม่องค์เนี้ยรุ่น2บรรจุกิ่งนะครับที่ผมทำไปคลิปแรกเป็นเบญจพาส ไม่บรรจุกิ่งนะสำหรับถ้ามีบรรจุกิ่งมาเมื่อไหร่ก็จะนำมาแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ดูเนื้อหามวลสารองค์นี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างเหนือดีเลยนะองค์นี้เหลืองนวลเลยนะครับขาว เห็นไหม นี่เพื่อนๆก็พิจารณาค่อยๆพิจารณาไปนะครับ โอเคนะ เพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่ประมาณนี้นะครับสำหรับ สมเด็จเบญจพาสรุ่นที่2นะครับก็เป็นพระดีเมืองกาญจน์ที่ค่อนข้างน่าใช้นะครับ ทั้งมวลสารแล้วก็พิธีนะครับ ดีทั้งหมดนะสำหรับวัดเบญจพาสเนี่ย ก็ค่อนข้างเป็นพระดีมีชื่อในอดีตเลยนะครับจนปัจจุบันนี้ก็ยังดังไม่เสื่อมคลายนะสำหรับ วัดสมเด็จวัดเบญจพาสนะครับกิ่งดังพระก็ดังนะครับเห็นไหม เป็นสื่อความหมายที่ดีนะครับมีกิ่งนะครับกิ่งดังดีนะครับ ใครใช้ก็จะ โด่งดังมั่นคงนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับสำหรับสมเด็จเบญจพาสสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ